Pond five dot com. Pond five dot com. Pond Pond five dot com.
วุฒิสภาร่วมกับกสทช.และภาคีเครือข่ายจัดโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนาเครือข่ายและชุมชนเข้มแข็งประเทศชาติยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่วงรั้วข่าว เก้าเจ็ด ทางไทยทีวี เก้าเจ็ด ออกอากาศผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวี เก้าเจ็ด ดอท คอม และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ค่ะวุฒิสภาร่วมกับกสทช.และภาคีเครือข่ายจัดโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนาเครือข่ายและชุมชนเข้มแข็งประเทศชาติยั่งยืนเพื่อรองรับการเตรียมความพร้อมสู่การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ตามที่สมาชิกภาพของวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งได้สิ้นสุดลงเนื่องจากครบวาระการดำรงตำแหน่ง หก ปี เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเป็นการทั่วไปในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วุฒิสภาจึงได้ร่วมกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือกสทช.และภาคีเครือข่ายจัดโครงการสัมมนาเพื่อพัฒนาเครือข่ายและชุมชนเข้มแข็งประเทศชาติยั่งยืน ทั้งนี้เพื่อรองรับการเตรียมความพร้อมสู่การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของวุฒิสภาให้แก่สมาชิกเครือข่ายผู้นำประชาธิปไตยวุฒิสภาและผู้นำชุมชนตลอดจนสื่อมวลชนในท้องถิ่นเพื่อให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาที่มีคุณภาพกำหนดจัดขึ้นจำนวน สิบเอ็ด ครั้งประกอบด้วยจังหวัดขอนแก่นนครศรีธรรมราชปทุมธานีอุบลราชธานีนครพนมชลบุรีสงขลาชุมพรกาญจนบุรีเชียงใหม่และนครสวรรค์จึงได้มีการจัดไปแล้ว หก ครั้ง วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงแรมหันษา เจ บี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เป็นการจัดครั้งที่ เจ็ด กลุ่มเป้าหมายได้แก่สงขลา นครศรีธรรมราช พัทลุง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ และตรัง จำนวน สองร้อยสามสิบ คน โดยมีนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง เป็นประธานเปิดโครงการและร่วมเสวนาหัวข้อการประสานความร่วมมือระหว่างวุฒิสภา กสทช.และคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองในการเลือกตั้งของสมาชิกวุฒิสภา โดยนางนรรัตน์พิมเสนเลขาธิการวุฒิสภา ดรสทนเสนาสวัสดิ์ผู้แทนกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลา นายภาคเพียรสุนทรสิทธิ์ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายสำนักงานกสทช.เป็นวิทยากรร่วมขณะที่ช่วงบ่ายเป็นการระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมเพื่อเผยแพร่บทบาทหน้าที่ของวุฒิสภาและการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภานางนรรัตน์พิมเสนเลขาธิการวุฒิสภากล่าวว่าสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาและคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ร่วมกันจัดโครงการสัมมนาครั้งนี้ขึ้นเพราะตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยเนื่องจากวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ผ่านมาสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งโดยจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ทั่วประเทศดังนั้นโครงการสัมมนาครั้งนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภาและเพื่อให้ประชาชนได้รับความรู้ที่ถูกต้องก่อนการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาโดยมีแผนการจัดโครงการสัมมนาทั้งหมดจำนวน สิบเอ็ด ครั้งภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้านนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งกล่าวว่าเนื่องจากสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญสิ้นสุดการดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ทั่วประเทศโดยการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนั้นเป็นวิธีการหนึ่งที่เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่ง่ายและชัดเจนที่สุดโดยการเลือกตั้งนั้นเป็นหน้าที่ของประชาชนชาวไทยทุกคนในระบอบประชาธิปไตยเพื่อให้มีตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่และใช้อำนาจอธิปไตยแทนตนและมีความสำคัญต่อกระบวนการทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยได้แก่การปกป้องผลประโยชน์ของชาติการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนให้ประชาชนอยู่ดีกินดีรวมทั้งแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนซึ่งหากไม่มีผู้แทนก็จะไม่มีผู้นำเสนอปัญหาเหล่านั้นเรื่องก็จะไม่ได้รับการแก้ไขดังนั้นการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งของประชาชนอย่างมีจิตสำนึกเท่านั้นจึงจะทำให้บุคคลที่เหมาะสมเข้ามาเป็นตัวแทนในการใช้อำนาจอธิปไตยและเพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้มีการเตรียมตัวก่อนการเลือกตั้งมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภาว่ามีความสำคัญอย่างไรและในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งควรเลือกบุคคลลักษณะแบบใดเพื่อเป็นตัวแทนของท่านในการทำหน้าที่ที่สำคัญนี้
ผมยังไม่ได้รับเรื่องเนี่ยที่จะกลับไปตอนบ่ายก็จะไปเตรียมการประชุมในเรื่องนี้นะครับ เนื่องจากเนื่องจากปปชมีมติชี้มูลไปเมื่อวานนี้ ผลทางกฎหมายก็คือท่านประธาน ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ส่วนกระบวนการของวุฒิสภานั้นเนี่ยตามข้อบังคับการประชุมของวุฒิสภาเนี่ยกระบวนการจะเริ่มนับหนึ่ง ตั้งแต่วันที่ปปชส่งสำนวนอย่างเป็นทางการมาให้กับวุฒิสภา เรามีหน้าที่ต้องเรียกประชุมเพื่อเปิดวุฒิเปิดการประชุมวุฒิสภาภายใน ยี่สิบ วัน นับจากวันที่ได้รับสำนวนอย่างเป็นทางการจากวุฒิสภานะครับ
ได้รับเมื่อไหร่นะ
ขณะนี้ยังไม่ได้รับ แต่ว่ามีข่าวว่าทางปปชจะส่งมาวันนี้ นี่นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมอยู่ร่วมเวทีจนเสร็จไม่ได้นะครับต้องรีบกลับไปดูดูแลเรื่องนี้ว่าสำนวนจะถูกส่งจากปปชมายังวุฒิสภาทันวันนี้หรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็จะต้องไปเตรียมเรื่องการ ขอ เปิดประชุมสมัยวิสามัญซึ่งจะต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับ
อืม
ก็ต้องประสานกับทางสำนักนายกรัฐมนตรีเนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการยุบสภาซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าวุฒิสภาจะประชุมได้เนี่ย เฉพาะ วาระ ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เท่านั้นเอง ซึ่งมีอยู่สี่เรื่องเท่านั้นที่เราสามารถประชุมได้ในช่วงยุบสภาและหนึ่งในสี่เรื่องนั้นก็คือการถอดถอนคนออกจากตำแหน่ง
ตอนนี้สมาชิกวุฒิสภามีทั้งหมดกี่คนนะท่าน
ขณะนี้ถ้าหักจำนวนที่ลาออกไปแล้วนะครับก็จะเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสองคน
อ๋อ
เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนครับ
รวมทั้งอดีตประธานสภาด้วยไหม
รวมด้วยรวมด้วยครับรวมด้วยครับ
รวมด้วยแต่ตอนนี้ก็ยังเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนนะ
ถ้าถ้าไม่นับท่านก็จะเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครับก็ขอฝากไปยัง พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับว่าในวันที่สามสิบมีนาคมอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา หรือสวในเขตจังหวัดของท่านซึ่งท่านมีสิทธิ์เลือกได้จังหวัดละหนึ่งคนเพื่อเข้าไปทำหน้าที่ทดแทนสวเลือกตั้ง ชุดเดิมที่หมดวาระไปเมื่อวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญต่อบ้านเมืองมากเนื่องจากขณะนี้เนี่ยฝ่ายนิติบัญญัติเหลืออยู่สภาเดียวก็คือวุฒิสภานะครับที่จะทำหน้าที่เป็นเสาหลักให้กับประเทศชาติ เพราะฉะนั้น การตัดสินใจที่จะเลือกใครในวันที่สามสิบมีนาคมจึงเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของพี่น้องประชาชนขอให้ท่านเลือกคนที่ดีที่สุดเข้าไปทำหน้าที่แทนท่านนะครับเพื่อที่จะได้ ได้ตัวแทนที่จะเข้าไปช่วยดูแลบ้านเมืองโดยเฉพาะในยามที่บ้านเมืองอยู่ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ครับ
ประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และได้มีการบัญญัติลงในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ให้สภาผู้แทนราษฎรชุดแรกประกอบด้วยสมาชิกสองประเภทคือ ประเภทที่หนึ่ง มาจากการเลือกตั้งทางอ้อม และประเภทที่สองมาจากการแต่งตั้ง จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ แปดสิบเก้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงได้มีการบัญญัติให้รัฐสภาประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและพฤษภา โดยให้พฤษภามีที่มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมและให้เข้ามาทำหน้าที่แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประเภทที่สองเพื่อคอยเป็นสภายับยั้งหรือสภากลั่นกรองงานของสภาผู้แทนราษฎร รัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ประกาศใช้เพียงปีเศษก็ถูกยกเลิก และมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ขึ้นแทน โดยได้มีการเปลี่ยนชื่อของพฤษภาเป็นวุฒิสภาและให้มีที่มาจากการแต่งตั้งทำหน้าที่เป็นสภาพี่เลี้ยงคอยประคับประคองการปฏิบัติหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรไปจนกว่าราษฎรและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งจะมีความรู้ความเข้าใจและสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ด้วยตนเอง วุฒิสภาได้มีการพัฒนามาโดยลำดับตามขอบเขตอำนาจหน้าที่และในบริบทที่รัฐธรรมนูญแต่ละฉบับกำหนด จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐธรรมนูญจึงได้ปรับเปลี่ยนโฉมหน้าของวุฒิสภาไทยให้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง โดยให้วุฒิสภามีที่มาจากการเลือกตั้งจากราษฎรเป็นการทั่วไป และให้มีอำนาจหน้าที่เพิ่มเติมแตกต่างไปจากเดิมที่เคยมีมาในอดีต กล่าวคือ ให้มีอำนาจหน้าที่เป็นทั้งสภากลั่นกรองและสภาตรวจสอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการให้วุฒิสภามีอำนาจหน้าที่ในการเลือกและการให้ความเห็นชอบบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งในองค์กรตามรัฐธรรมนูญและในองค์กรสำคัญต่างๆ การให้มีอำนาจหน้าที่ในการถอดถอนบุคคลตามที่รัฐธรรมนูญและกฎหมายกำหนดออกจากตำแหน่ง อันเป็นการปรับเปลี่ยนโฉมหน้าครั้งสำคัญทางประวัติศาสตร์ของวุฒิสภาไทย รัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ใช้บังคับมาเป็นเวลาเกือบ เก้า ปี จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงได้มีการยกเลิกและดำเนินการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้น รวมทั้งได้มีการจัดให้ประชาชนลงคะแนนออกเสียงประชามติเพื่อรับรองร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวเป็นครั้งแรกของประเทศไทย รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้วางรากฐานการปกครองประเทศในระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาเช่นเช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆที่ผ่านมา โดยบัญญัติให้รัฐสภาประกอบไปด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา โดยในส่วนของวุฒิสภานั้น รัฐธรรมนูญกำหนดให้มีสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ประกอบด้วยสมาชิกสองประเภท มีที่มาทั้งจากการเลือกตั้งของราษฎรเป็นการทั่วไป จังหวัดละหนึ่งคน และมาจากการสรรหาบุคคลที่มีความเหมาะสม ซึ่งได้รับการเสนอชื่อจากองค์กรต่างๆ ในภาควิชาการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาควิชาชีพ และภาคอื่นๆ ที่เป็นประโยชน์กับการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภา โดยต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีบริบูรณ์ ต้องจบการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า และให้มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ หก ปี ทั้งนี้เมื่อสมาชิกวุฒิสภาได้รับการสรรหาและเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งแล้ว จะต้องแสดงความบริสุทธิ์ให้เป็นที่ประจักษ์ โดยการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของตนเอง คู่สมรส และบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ทั้งเมื่อเข้ารับตำแหน่ง และเมื่อพ้นจากตำแหน่งอีกด้วย สำหรับอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภานั้น รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้บัญญัติให้วุฒิสภา มีอำนาจหน้าที่ที่ไม่แตกต่างจากวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มากนัก กล่าวคือ ยังคงให้วุฒิสภามีอำนาจหน้าที่เฉกเช่นเดียวกับที่เคยมีมาในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆ ซึ่งได้แก่ การพิจารณาการกรองกฎหมาย การควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน และการให้ความเห็นชอบในเรื่องสำคัญที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของแผ่นดิน รวมทั้งยังคงให้วุฒิสภามีอำนาจหน้าที่ในการให้ความเห็นชอบบุคคลเข้าดำรงตำแหน่งในองค์กรสำคัญต่างๆ ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมาย และการถอดถอนบุคคลออกจากตำแหน่งได้อีกด้วย การเข้าทำหน้าที่ในฐานะของสมาชิกวุฒิสภานั้น สมาชิกวุฒิสภาจะได้รับสิทธิประโยชน์จากการดำรงตำแหน่งดังกล่าวหลายประการ ตามพระราชกฤษฎีกาเงินประจำตำแหน่ง และประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นของสมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และกรรมาธิการ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รวมทั้งระเบียบหลักเกณฑ์ด้านการเงินการคลังที่ได้กำหนดไว้ ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ในฐานะของสมาชิกวุฒิสภานั่นเอง
สำหรับวันนี้ช่วงรั้วข่าว เก้าสิบเจ็ด ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในวันจันทร์ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทีวีเก้าเจ็ด ดอท คอม และ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ ดิฉันโซเฟนาหายิมาเดง และทีมข่าวไทยทีวี เก้าสิบเจ็ด ต้องขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันไปก่อน สวัสดีค่ะ
Pond five dot com.
Pond five dot com. Pond five dot com.